Director
กดเลย เอา
is
ไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะกดปุ๊บ ไปปั๊บ
I trained myself for this on Bermuda.
แบบว่าเอารีโมท
บิ๊ก
ให้กูกดตีนมึงเลยเนี่
Never underestimate your
ย
บิ๊กมันไม่ใช่
enemy.
พี่จะมันลืมเรามาก
The true clash is upcoming
มึงเอาลิ้นเอาไว้ในแบบว่า
between me and Horizon.
อันนี้คืออะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
มันจะเห็นว่า
เอาอันนี้ก็ได้
Director of our school is Miss Is
เจอแล้วฮะ มีข้างบนด้วย มีคนด้วย
อ่านว่าได้ไม่ได้
เอาวะเชี่ยอะไรเนี่ย
First blood. Double kill.
มันยังเห็นเราอยู่เหรอ ไปเถอะเกมแรกเอง เห็นไหม
Intel Intel อะไร
คุณรักอย่างนี้
Intel อะไร Intel อะไร
ไม่รักเนี่ย
Intel อะไร
Time to get some pizza and regroup.
กูคุยเรื่องมันอยู่ อันไหน ลบเพื่อนมันแล้วด้วย อันนี้อ่านว่าอะไรพี่อ่านก่อน ว่ามันชวนกูเข้าไปตีแล้วเป็นอะไร
Intel
ก็แอน
Intel
มันต้องเพื่อนกูมันไม่ต้องเข้าไปเลย
อ๋อฉันลืม
ช่างแม่งเถอะ
เอา
เอาเอา
ล่าสุด
ได้แล้ว
ไม่ใช่
Alex
ได้ได้ได้
พูดดีๆแทน
เฮ้ย
ได้แล้ว
Work hard to make the student
นิ้วเด็ก
อะไร
เนี่ย
good
กู
good smart
เอามันมีเขียนนะ
First blood.
ไป
เชี่ยเชี่ย
ไปเท่านั้น
ใช่
ไอ้ก็ตั้งไอโบอยู่เด้
วิดวิด
ไม่มีเสียงเอส เบ๊
Time to get some pizza and regroup.
วิดดัส
สาวคิดคู่เด้อสาวคิดคู่
ดัส
อันนี้ได้
เด้อ
ไม่ได้
แพ้เล่นคิดคู่กัน
ขอของหน่อย
โอเค
แล้วมันดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้เวททองเองนะสมัย
พีซ
ไอ้ว่าเป็นเพ
ตี
ที่ได้เพอร์เฟกไปเบิร์ดทุกอย่าง
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีเด็ก
นี่ฮะ
เลสดัส
กูเอาข้างคาวมาวะเฮ้ย
เลสดัสโน เลสดัสโนใช่ไหมแพร
ขวาหนึ่ง ขวาหนึ่ง
เลสไม่เลสดัสโนใช่
ใครฮักอีกเนี่ย
If there is the list
สวย
First blood.
อ่าน มองเห็น
To make you say
ที่ได้เพอร์เฟกไปเบิร์ดทุกอย่าง
more
ไปตรงนั้น
นั่นสิ
Triple kill.
ไอ้ว่าเป็น
พี่พูดแต่กี้
เบิร์ดทุกอย่าง
แล้วอะไรเนี่ย
Time to get some pizza and regroup.
Thank you คุณเทกี
จริง
ทำไมมันไม่เหมือนกันสักทีวะมันไหน
ของอยู่นี่
ริกใจเย็นริก
สิ่งนี้
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
เหมือนกัน anything
ขอบคุณนะ
ซื้อหน่อย
ขอบคุณนะ
เลิศ
อ่ะอันนี้ด้วยมันมี
ขอของหน่อย
อุ้ยกดผิดโทษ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 
เดี๋ยวทีแล้ว
คุณเทกี
เหรอ
ไปเวิร์กไว้พูดไหม อยู่ตรงไหนวะ อยู่กับพี่เพสองตัวเลย สามตัวเลย
First blood.
ศัตรูอยู่นี่
มันอยู่ตรงไหนแม่ เอ้า มันตายก็ไม่บอก หลอกให้ลงมาว่ะ
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
ไม่ได้สกิลเลย
ขอบคุณนะ
ไอ้ก็เวนค่ะ
เออ
ที่ได้เพอร์เฟกต์
ไป
ทุกอย่างฮะ มันบอกว่า
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
จัดไปครับลูกพี่
ขอของหน่อย
เล่นระเบิดให้มัน
ขอบคุณนะ
เล่นระเบิดกวนๆมันดีกว่า
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เล่นกว่าเหลือหนึ่งร้อย ฮะ ทำไมกูสแกนไม่เห็นอ่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ ลอยเป็นเล่น เชี่ย ยิงแรงจังวะ ไม่ใช่ข้างๆข้างหน้ากูอะ
First blood. ไปที่ airdrop
ศัตรูอยู่นี่
Double kill.
เออ กูขึ้นข้างบนเลยกูขึ้นข้างบน
Look at me go. I'm not the old me no more.
ของอยู่นี่
ไอ้บ่แม่นค่ะ กำลังอะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรวะ จะพูดอะไรวะ มันโอ้ย ว่าจะเล่นระเบิดใส่มัน ให้มาหาข้าเหอะ ปิดทำหาอะไรเนี่ย อะโตเว้ยอะดิอันนี้ โลนตา สามตัว ล่างล่างหมดเลย ขวาซ้ายสองเลยบิวข้างในหนึ่ง บนหนึ่งบิว
ศัตรูอยู่นี่
ขอของหน่อย
ช่วยด้วย
First blood.
แน่เกี่ยวกันนะ เหลืออีกห้าดาวห้าดาวกูขึ้นเฮอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
That helped me work up my appetite. Muck.